สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอากลับมาฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วพี่น้องค่ะบัดนี้ก็สิมานั่งรีวิวบัดเนี้ยเออสุดใจเวอร์ซันขี้เมาสู่พี่สู่น้องฟังเด้อบัดเนี้ย แม่ผู้ใหญ่นี่มากหลายพี่น้องค่ะเออเฮ็ดจังใดเออ ตั้งแต่เมืองไลฟ์วันที่สิบห้ามาก็ตกหลุมรักเลยอันสุดใจเวอร์ชันขี้เมานี่ก็ดีสิบเก้าอีกแห้งหักไปอีกบัดนี้เออ ซาสามบัดนี้หักหมดใจเลยบัดนี้โอ้ยอืมเวอร์ชันขี้เมาอัน สุดใจเวอร์ชันขี้เมานี่ก็น่ารักไปอีกแบบแม่ค่ะเออค่อยกระสะอ่อนนวลพิมพ์บัดนี้ฮะเพิ่นก็ดูแลผัวขี้เมาเพิ่นดีดีอันอัน เชอรี่ปิยพรก็ดีออกมาแต่ละอัน ฉากก็ดีออกมาโชว์โชว์แต่ละมือก็ดีเออ คนอีหยังเออสามารถแสดงดีทั้งคู่พี่น้องค่ะ จับคู่ถูกกันคักแท้ๆเออ <laughs> นวลพิมพ์เวอร์ชันป่ายเออก็สุดใจเวอร์ชันขี่เมาพี่น้องค่ะเออตบมือให้เลยค่ะ ท็อปธนาชัยคือเล่นดีมากบอกเลยและสมบทบาทมากสิบสิบไม่มีหักคือดี เออเมืองแนวใดพี่น้องค่ะคันบ่ฮู้จักว่าอัน คือการแสดงนี่คนว่าขี้เมาขึ้นถึงวิธีหมอลำได้ <laughs> อ้าวอีดีเออคือแท้ๆเออบัดนี้อันเวลาเพิ่นโซ่นะเออเพิ่นร้องเพลงอะนะ เออขี้เมานี่เอวดีเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดอย่างนั้นสะออนแต่เอวเขาอยู่แอลเขาอยู่นี่แล้วค่อยกันดีพี่น้องกันสะออนแต่เอวเขาละเออเหมือนถึงเต้นถึงเด้งบอกว่าโอ้ตาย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  หัวใจแม่ผู้ใหญ่สิวายเด้อค่ะอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อสุดใจเวอร์ชันขี้เมานี่อย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อค่ะเออเวอร์ชันไอ้ภาคแรกอันเต้ายองแสดงหากว่าเออลงหัวปักหัวปั๊มแล้วมันมาเจอกัน ภาคปลายสมทบกับอีกไปโอ๊ยตายงูหัวบ่ขึ้นเลยลำเรื่องเรื่องนี้ฮะพี่น้องค่ะเออ ต้องเกาะหน้าเวทีเออ รับรองพี่น้องค่ะคันไปนี่ซอดแจ้งเออสว่างคาตาเทพแบบผู้ใหญ่ดิเออบ่รับบ่นอนเด้อจ้าเออมากหลายปานนี่เออ โอ้ยม่วนครับม่วนแน่แสดงคือค่ะท็อปนาชัยเป็นนักแสดงที่แบบว่า ยอดเยี่ยมเลยค่ะทุกคนค่ะเออ คือแม่ผู้ใหญ่นี่คือไปดูหลายๆครั้งหลายๆครั้งนี่ ยังบ่เคยตกหลุมรักอันท็อปนะไอ้ ท็อปธนาชัย เออป่านนี้เลยโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยกันว่าก่อนหน้านั้นว่าผิดเด้อพี่น้องเด้อเออเออท็อปมันมีหลายท็อปเออ ไปสู้เชื่อเด้ยังบ่เคยตกหลุมรักอัน ท็อปธนาชัยเออยังบ่เห็นโชว์แบบโดดเด่นนี่นี่โชว์ตัวนี้คือแจ้งเกิดเลยสิบอกให้ คนเขาซ่าเขาลือหมดบ้านหมดเมืองเด้อสุดใจเวอร์ชันขี้เมาท็อปธนาชัยเล่นดีโพดโพมักโมมักแตงเออ เอาคุณหัวใจรัวๆสิได้ไปหาคนอื่นมา recap ให้ฟังอีกอยากให้ recap ไปละพิมพ์มา